หยุดลูกเถียงยังไงให้อยู่หมัดในวันที่เขาเถียงเราไม่หยุดทำไมเป็นเด็กแบบนี้นะเถียงคำไม่ตกฟากคำพูดแบบนี้นะคะยิ่งทำให้ลูกรู้สึกว่าเราไม่เข้าใจเขาแล้วก็ยังจะเถียงมากขึ้นขอแชร์สามสิ่งนะคะที่จะทำให้เรากับลูกเนี่ยปรับความเข้าใจกันและหยุดปัญหาลูกเถียงได้ค่ะอย่างแรกนะคะก็คืออย่าให้การคุยกันเนี่ยเป็นการเถียงกันไปมาค่ะพูดง่ายๆก็คืออย่าใช้อารมณ์ในการคุยกันเมื่อไหร่เรารู้สึกแล้วว่าเราขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามเรารู้สึกแล้วว่าลูกขึ้นหยุดก่อนนะคะแล้วก็ทำให้การคุยเนี้ยสงบมากขึ้นเป็นการเหมือนแลกเปลี่ยนความเห็นกันมากขึ้นค่ะสองนะคะปรับทัศนคติตัวเราเองค่ะการที่ลูกเถียงไม่ใช่ลูกเถียงค่ะแค่ลูกพยายามอยากอธิบายนะคะเพราะฉะนั้นค่ะตั้งใจฟังเขานะคะปล่อยให้เขาเล่าเล่าเล่าออกมาให้มากที่สุดนะพยายามรับฟังลูกให้มากที่สุดค่ะสามนะคะบอกตัวเองว่าลูกเถียงดีกว่าลูกเงียบค่ะคุณพ่อคุณแม่เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกเงียบคือลูกยอมแพ้แล้วลูกไม่อยากคุยกับเราลูกไม่อยากสื่อสารกับเราละแต่วันไหนก็ตามที่ลูกยังเถียงอยู่นะคะลูกยังอยากเล่าให้เราฟังอยากบอกเหตุผลเขาอยากพูดกับเราอยู่ค่ะ